สวัสดีครับผมมิกซ์สหภาพครับผมรับบทเป็นโมโม่ครับ
ผม EarthPirapat ฮะ
สวัสดีครับผมริวพุทธิพัฒน์รับบทเป็นนิวเยียร์ครับผม
สวัสดีครับผมโตธินพันธ์นะครับรับบทเป็นเทนในซีรีส์เรื่อง Ossan's Love Thailand รักนี้เพื่อนายครับ
ก็ในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็นที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์เนาะถ้าให้เลือกบ้านหลังนึงเนี่ยเราก็อยากเลือกบ้านที่ อบอุ่นครับผมมีห้องนั่งเล่นที่ใหญ่หน่อยแล้วก็ให้ทุกคนมานั่งร่วมกันได้ครับผมธีมหลักของบ้านที่ผมอยากเลือกให้ทุกคนมาเนี่ยที่ผมเลือกห้องนั่งเล่นอันใหญ่เนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนมานั่งรวมกันแล้วเรามาดูหนังด้วยกันนะครับแล้วก็ทำอาหารแล้วกินแล้วก็ดูหนังไปด้วยกันครับอบอุ่นอบอุ่นสบายๆครับผม
จริงๆบ้านหลังเนี้ยก็ไม่มีอะไรเยอะครับแค่มีเราก็พอครับ จริงๆมันก็มีครบทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่แน่นอนฮะแล้วก็ฝ่ายขายคนนี้ก็จะคอยติดตามตลอดทั้งปีและตลอดไปครับแต่ขอให้ทำประกันกับฝ่ายขายนี้ไว้ด้วยนะครับผม อ้อนไม่เป็นอ่ะดิ มาซื้อเหอะ มาอยู่ด้วยกันนะ
บ้านเขาต้องเป็น feel แบบว่า modern เขาชอบทรง modern modern เลย ก็บนเอาให้เป็น modern จ๋าไปเลยห้ามมีหินอ่อนเขาไม่ชอบหินอ่อนต้องมีแมว แล้วมีต้นไม้แล้วกัน อ๋อนี่วันนี้ก็อยู่บ้านในมิก จริง
บ้านของเขาต้องเป็นบ้านที่เป็นบ้านเพดานสูงมีแสงเข้ามาเยอะๆแล้วก็มีห้องสำหรับน้องแมวต้องมีห้องแมวเยอะ <laughs> ห้องแมวก็เยอะจริงแล้วแบบว่าเขาจะได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้แสงเข้าเยอะๆแบบว่าจะได้แบบอากาศ fresh fresh ลมถ่ายเทให้ดีอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ห้องรับแขกก็พอห้องรับแขกก็พอเออเผื่อแบบพี่ๆน้องๆเขาไปนอนอะไรอย่างเงี้ย
ฝากด้วยนะฮะ Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายนะครับผม
ซีรีส์นี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูครับ ก็เป็น rom-com ใสๆนั่นแหละก็จริงๆแล้วเรื่องนี้มีนักแสดงหลายคนมากที่ทุกคนดูแล้วทุกคนจะว้าวแล้วก็มีซีนเด็ดๆเยอะมากๆก็ฝากไว้นะครับ Ossan's Love Thailand นะครับ
on วันที่ 6 นี้แล้วนะครับ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 นะครับผม
แล้วใครติดตามไม่ทันเนี่ยก็ดูย้อนหลังที่วิว สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
ฝากด้วยนะจ๊ะ